รีวิว สะพานไม้แกดำณเมืองแกดำ นะครับเป็นอัตลักษณ์ ท้องถิ่นนะครับภูมิปัญญาไทยที่สมัยก่อนที่ได้จัดสร้างขึ้นนะครับเป็นสะพานข้ามแอ่งน้ำนะครับแหล่งน้ำ ตอนนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำหนองแกดำนะครับจากหมู่บ้านหนึ่งนะครับนู้นฝั่งนู้นหมู่บ้านหัวขวา นะครับก็ทอดยาวมานะครับตามเนี้ยทอดยาวมาทอดยาวมานะครับก็มาถึงตรงที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยกึ่งกลางนะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเป็นวัด วัดหนองแกดำนะครับ อันนี้ก็สะพานก็จะทอดไปนะครับก็เป็นอันซีนของอำเภอแกดำนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บภาพรวมองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆให้เดี๋ยววันหลังจะมา ถ่ายที่เป็นกิจจลักษณะนะครับแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้อากาศ มันไม่มีแดดมันอึมครึมก็แสงแล้วก็ภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตรงนู้นแดงๆใส่เสื้อแดงๆ เหลืองๆนู่นคือ